เจริญบุญ เจริญสุข เจริญพร ญาติโยม ทุกทุกโยมเถิด เอา นี่ครับ ผมว่าผ้าขาด ผ้าขาดเนาะ เว้าไปหลายมื้อหลายวันครับ ก็เลยมีศรัทธามาถวายครับ เป็นคุณหมอครับ เป็นหมออยู่ไสน้อครับ บ่เห็นเพิ่นจักเทื่อครับ นี่แหละครับ ผ้าไตรนะครับ อย่าลืมนะครับเด้อ สร้างบุญสร้างกุศลไว้ นะครับ สร้างบุญสร้างกุศลใส่ตัวเจ้าของไว้ครับ เพิ่นเป็นหมอ เพิ่นยังซื้อผ้าไตรมาถวายนะครับเนาะ นี่นะครับ เอา เข้าเรื่องความฝันกันจักหน่อยครับ บาดนี้ครับ ผมนอนผมฝันว่ามีโยมมาด่าผมครับ มาหลายครับ แต่ว่าสองคืนที่หลังไปฝันดีครับ ฝันว่าเพิ่นเอาของเก่ามาถวายนะครับ บาดนี้ โอ้ย เจ้าของเก่ามาถวายอาตมาหลายเทื่อ อาตมารับจั่งใดน้อ ว่าซั่นดอกผมว่า บาดเพิ่นก็เลยเอา บอกให้อาตมารับครับ บาดนี้ รับของเก่ามาถวาย อาตมาก็เลยฝันว่า มีคนมาหลายหลายคน คนมาวัดมาบอกมื้อบุญครับ มาบอกมื้อบุญครับ นี่ครับ อิหยังล่ะ โอ้ เอา นี่ครับเด้อ อย่าลืมนะครับ เบิ่งนะครับเด้อ เพิ่นโอนเงินมาให้ซื้อ แล้วมาลงให้เพิ่น เพิ่นโอนเงินมาให้ซื้อแล้วมาลงให้เพิ่น นี่นะครับ แนวทางครับเนาะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นมาบอกมื้อบุญวันที่ 6/848 ว่าซั่น ฝันว่ามีโยมเพิ่นฮ้ายว่าพระวัดเฮ็ดบุญก่อนนั่นนะครับ บ่แม่น วัดบ่ได้เฮ็ดบุญก่อนเด้อครับ ว่าซั่น เพิ่นว่าวัดเฮ็ดบุญก่อนเพิ่นว่าซั่น เป็นหยังเฮ็ดก่อนบุญก่อนพวกผู้ข้าบ่ได้เฮ็ดว่าซั่น ผู้ข้าบ่ได้เฮ็ดบุญนี่ว่าซั่น อาตมาบ่ทันได้เฮ็ดบุญว่าซั่นดอก พวกเจ้าคิดว่าจั่งใดเฮ็ดบุญว่าซั่นดอก เพิ่นเลยว่าเป็นหยังเฮ็ดบุญก่อน บ่ได้เฮ็ดบุญก่อนว่าซั่น มาอยู่แถวนี้ตั้งโดนตั้งดีแล้ว บ่ทันได้มีบุญจักเทื่อว่าซั่น เพิ่นว่า พวกผู้ข้าอยู่นี่ พวกผู้ข้าก็อยากเฮ็ดบุญคือกันเด้ซั่น สิแม่นผีซั่นตั๊ว <laughs> คันว่าอยากเฮ็ดบุญก็สิมีแต่ผีตัวอยู่แถวนี้เนาะ วันเพิ่นได้บอกมื้อบุญครับ วันที่ 6/8 วันที่ 6/8 48 ว่าซั่นเพิ่นว่าเป็นจังไดเนาะบาดนี้ นะครับเด้อ วันที่ 6/8 48 นั่นมื้อบุญเด้อ หลวงพ่อจังเอาว่าซั่นเด้อ บอกก่อนผู้ขา พวกผู้ขาจะกินอยากทานด้วยกันเด้ อยู่แถวนี้ว่าซั่น อันอยากกินอยากทานก็สิมีแต่ผีซั่นตัวเนาะ อยู่แถวนี้ยามคืนเนาะ เป็นนังเฮ็ดบุญก่อนว่าซั่น บ่ได้เฮ็ดก่อนว่าซั่นนะ อันนี้เป็นแนวทางของพญานาคครับ 957 755 ครับ แนวทางของพญานาคเนาะ พวกโยมเพิ่นเห็นเนาะ ย่าสมร 38 387 7 อยู่ล่างเพิ่นว่า เพิ่นนี่ว่าจั่งซั่นครับ เลขแมวน้อยจับได้ 974 97 นะครับเนาะ 974 97 ครับ เลขแมวน้อยจับได้ บาดนี้มาแนวทางของอาจารย์ฝัน บาดว่าสิบ่ลงง่ายนะครับ ว่าสิเสี่ยงเบิ่งก่อนครับ มันเป็นเลขหลายตัวโพดครับ คุณสมหมายบอกว่าให้ระวัง ให้ระวัง 61 ว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นคือว่าให้ระวัง 61 จังซั่นเนาะ บาดนี้เนาะ เพิ่นบอกมื้อบุญ มันสิได้เฮ็ดบุญใหญ่อีหลีบ่ครับ มันสิได้เฮ็ดบุญอีหลีบ่ นี่ครับ วันที่ 6/1/848 เพิ่นว่า จังเอาบุญเด้อว่าซั่น ป๊าด เทื่อสิฮอด 48 <laughs> สิบ่โดนคักปานหยังบัดนี้ อยากก็เขียนไว้ตามนี่แหละครับ เอาเบิ่งบาด เบิ่งแนวทางวันนี้
วันที่ 6 เดือน 8
เพิ่นว่าจะเฮ็ดบุญถ้าพวกผู้ข้าแน่ว่าซั่น เพิ่นว่า พวกผู้ข้าก็อยากเฮ็ดบุญให้ทานนี่กันเด้ว่าซั่น ครับ แนวทางของมื้อนี้ครับ ฮานอย มื้อลาวพัฒนาครับ นะครับ ลาวพัฒนาวันนี้ครับ ลาวพัฒนาวันนี้ครับ 7007 เพิ่นฟ้าวเพิ่นออกก่อนแล้วไหมครับ นี่ลาวพัฒนาวันนี้ครับ อย่าลืมครับเด้อ ฟ้าวจดฟ้าวเขียนนะครับ นะครับ ลาวพัฒนาวันนี้เนาะ ขอบบุญขอบคุณคุณหมอ อ่านชื่อเพิ่นบ่ได้ จักเพิ่นชื่อว่าจังได <laughs> เป็นภาษาอังกฤษเนาะครับเนาะ ไต่ข้างขออนุโมทนาบุญนำเพิ่นครับ สาธุ สาธุ เอา
หลอดไฟอยู่หม่องหั่นน่ะ ไปแก่นขวด
นะครับ เอา นี่นะครับเด้อ เอา คือบ่ล่างกันไปน้ำเงือตลอดที่พ่อเนี่ย เอามาเบิ่งของพรุ่งนี้ครับ มาแล้วครับ อาจารย์น้อยจวดจัดยังนี่ครับ ของมื้ออื่นครับ มื้ออื่นมาแล้วครับ วันพรุ่งนี้มาแล้ว แต่ว่ามาซ้ำกันครับ มาซ้ำกัน แต่ว่าสับตู่ครับ ได้เฮ็ดได้จุดแล้วก็เลขธูปกับแมวน้อยตัวเดียวกันนะครับ อันนี้ของวันพรุ่งนี้ครับ วันพรุ่งนี้ครับ ครับ นี่เหรอ เออ
จำไฟฟ้าบ่นี่ครู
จักกำลังมันบ่ทันไฟฟ้าเด้ เอานี่นะครับ เบิ่งเอาเด้อครับ เออ ของวันพรุ่งนี้ครับ อ่ะ มาเบิ่งของวันที่ 12 จักหน่อยครับ ของวันที่ 12 กับตัวเดียวกันนะครับ วันที่ 12 เออ นี่ครับ ของวันที่ 12 ครับ แหม เลขตัวเดียวกันครับ เลขแมวจับกับเลขธูปตัวเดียวกันไหมครับ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ แมวจับวันที่ 11 อันนี้เลข โอ้ ธูป ชุดธูปวันที่ 17 อันนี้ของแมวจับครับ นี่ของแมวจับ เลขตัวเดียวกันครับ ความฝันกับฝันดีครับ ครับ สาธุ สาธุครับ